ดาบและโล่ลงค่า status อะไรคุ้มหลังจากที่ค่า status เราไม่สามารถอัพได้ต้องอัพค่า status อื่นๆเพิ่มเติม แล้วก็อย่าลืมไป craft Elixir เพื่อได้ point status เพิ่มด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูแพ็ควันเดียวแพ็คที่เดือดที่สุดตั้งแต่มีมา สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Lineage2M เติมเกม Crystal of Atlan ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทางเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่ม 1 แพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คที่ Richman Shop เท่านั้น ก่อนที่เราจะมาดูในส่วนของค่า status เรามาดูแพ็คอัปเดตกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คปลดปล่อยพลังที่แท้จริง จากจิตวิญญาณเปิดประตูสู่เส้นทางแห่งพลังใหม่ด้วย 2 แพ็คสุดคุ้มค่า ที่อัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบระดับสูง พร้อมจะช่วยคุณเร่งเสริมพลังทีม และพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดของโลก Lineage2M นะครับ จะมีแพ็คเกียรติยศแห่งวิญญาณ และแพ็คพิเศษเกาะพิเศษ ซึ่งจะเปิดขายแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันที่ลงคลิปนี้แหละ ก็มาดูในส่วนของข้อมูลของแพ็คกันนะครับสำหรับแพ็คเศษเกาะพิเศษเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 2,800 เนาะเมื่อเราใช้งานแล้วนะครับก็จะได้การ์ดคาร์ดหรูหรา11 ครั้ง 10 ใบ และกล่องชิ้นส่วนสูตรเกาะหายากล็อก 20 นะครับจำกัดจำนวน 1 ครั้งต่อบัญชีเท่านั้น ถ้าถามว่าเป็นแพ็คหนึ่งที่คุ้มไหมต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับงบประมาณของเรานะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับพวกสุลต่านมากกว่านะครับ ถ้าจะให้คุ้มจริงๆเนี่ยก็จะเป็นอีกแพ็คหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแพ็คแห่งเกียรติยศแห่งวิญญาณตรงนี้นะครับ เพราะอันนี้จะได้รับเพชรด้วย แล้วก็ของแน่นอนนะครับ ก็จะได้ค่อนข้างเยอะ เหมือนเราเติมเพชรอยู่แล้ว และได้ส่วนอื่นๆเป็นของแถม ของที่ได้มีอะไรบ้าง มีการ์ดคาร์ดหรูหรานะครับ 11 ครั้งล็อกนะครับ 20 ใบด้วยกัน อันนี้ได้ถึง 20 ใบเลยนะ เพราะว่าการ์ดคาร์ดหรูหราโดยพื้นฐานแล้วถ้าเราไปซื้อในเกมหรือใช้เพชรซื้อ เขาจะอยู่ที่เมนูการอัญเชิญ หรือเมนูตรงนี้นะครับ 800 เท่ากับการเปิด 11 ครั้ง 1 รอบ แต่เราจะได้ถึง 20 20 คูณ 800 ก็เท่ากับ 16,000 เพชรแล้ว แต่เนี้ยเราไม่ใช่ว่าเราจะได้แค่คาร์ดอย่างเดียวนะครับ เราจะได้ในส่วนของการ์ดอาคาทิออนหรูหราอีก 11 ครั้ง 20 ใบ ราคาเปิดอาคาทิออนเท่ากัน ถ้าเราเปิด 20 ครั้งก็ 16,000 เพชร แค่ 2 อันนี้ก็ 32,000 เพชรนะครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าของเพชร แต่นี้เราได้เพชรด้วย และยังได้ของจิปาถะเพิ่มเติม จะมีคัมภีร์วาร์ปที่ได้รับพร ราคาในเกมถ้าเราซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ 100,000 นะ ต่อมาโทเค็นคำพยากรณ์เนี่ยก็จะได้ถึง 100,000 โทเค็นคำพยากรณ์หายากอยู่แล้วนะครับ โดยพื้นฐานเราต้องทำ quest ในทุกๆวัน และก็จะมีเหรียญแห่งเกียรติยศ อันเนี้ยเอาไว้ซื้อพวก skill สีแดงภายในกิลได้นะครับ แต่กิลต้องมีระดับเลเวลที่สูงหน่อยถึงจะสามารถซื้อได้ อันนี้เราสามารถเติมได้ถึง 2 ครั้งนะครับ ก็จะเหมาะกับพวกสุลต่านอยากรีบเติบโต แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะมีคนจัดอยู่แล้วเนาะในส่วนของพวกนี้เผื่อใครอยากได้ผสมไปสู่คาร์ดม่วง เพราะเห็นหลายคนเริ่มมีคาร์ดม่วงกันแล้วนะครับสำหรับ top เซิร์ฟส่วนถ้าใครเล่นไปเรื่อยๆ ก็ได้แต่รับชมและดูต่อไปแล้วกันนะครับ <laughs> ต่อมามาดูในส่วนของหัวข้อเมนูข้อมูล status กันดีกว่านะครับหลังจากที่เราอัพลง status อย่างเดียว pure ๆมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วดาบโล่เราจะเน้นไปทาง strength ใช่ไหมครับเพื่อให้ได้โจมตีเพราะว่าการที่ลง strength เนี่ยนอกจากจะมี damage โจมตีระยะใกล้ความแม่นยำระยะใกล้แล้วนะครับก็ยังได้อัตรา critical ระยะใกล้และต้านทาน damage อาวุธอีกนะครับยิ่งอัพเยอะก็จะได้ผลพวกนี้แต่ในส่วนของหลังจากที่เราอัพเต็มแล้วอ่ะเราควรที่ต้องลงอะไรดีระหว่าง Con นะครับกับ AGI หรือจะลง Vis เพราะแน่นอนเราจะไม่ลงพวก Dex หรือ Int นะครับเพราะ Dex จะได้ damage ระยะไกลและ Int เนี่ยเราจะได้ damage เวทส่วนถ้าเป็น3ค่าที่เหลือเนี่ยก็ยังให้ผลโดยส่วนมากแล้วในสายอาชีพนั้นๆน่ะเราจะเลือกอัพค่า status หลักตามสายที่เราต้องการหรือค่าที่ต้องการนะครับอย่างเช่นสายตีใกล้อย่างเงี้ยก็แน่นอนต้องการ Strength แต่ถ้าเราเล่นนักธนูเราก็อัพ Dex ล้วนนะครับส่วนแต้มที่เหลือก็ไปเลือกลง3ค่านี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงอันไหนเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราเล่นนักเวทเราก็จะลง Int ล้วนแล้วแต้มที่เหลือเราก็มาเลือกลงเอาแต่โดยส่วนมากแล้วนะครับถ้าเราเล่นนักเวทเนี่ยเราก็จะลง Int เต็มใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยมาลง Vis ต่อเพื่อเอาฟื้นฟู mana หรือต้านทาน skill หรือ damage skill หรือจะเพิ่ม heal อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นสายตีใกล้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับหลายแบบเลยถ้าใคร mana ไม่พอเราสามารถเลือกในส่วนของ Vis นะครับเพื่อเพิ่ม MP สูงสุดเพิ่ม damage skill เพิ่ม heal อะไรพวกนี้ได้นะครับเพราะว่าบางคนแต้มการฟื้นฟู MP อาจจะไม่เพียงพอแล้วก็จะรีไม่ทันอย่างตอนนี้ผมรีไม่ทันเพราะว่าหาของก็ไม่ค่อยได้นะครับเป็นปกติส่วนถ้าเราจะลง AGI เราจะเน้นเล่นสายตีไวต้องบอกเลยว่าในเกม Lineage2M เนี่ยค่า AGI ให้ผลค่อนข้างน้อยนะครับเขาจะบวกความเร็วที่แบบน้อยมากๆสู้พวกกินอาหารหรือกินยาปั๊บไม่ได้นะครับแล้วก็จะเห็นผลหลักๆเลยก็คือเพิ่มความแม่นอันเนี้ยในส่วนของค่าแม่นเราสามารถไปหาพวกประดับส่วนอื่นและทำการตีบวกอย่างประดับบวกน้อยๆได้นะครับหรืออาวุธสีเขียวทำการบวกเยอะๆเราก็จะได้ค่าความแม่นมาเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น Con อันนี้เราจะได้ SP สูงสุดนะครับแล้วก็ฟื้นฟู HP เพิ่มน้ำหนักสูงสุดและยังได้ในส่วนของพลังป้องกันนะครับถ้าเราลงถึงแต้มที่เขาต้องการนะครับถ้าถามว่าจะลงอันไหนให้คุ้มโดยพื้นฐานแล้วถ้าเป็นสายตีระยะใกล้เราเน้นบวกยืนชนอยู่แล้วอ่ะแล้วถ้าเราอยากจะบรรทุกน้ำหนักให้มากขึ้นการที่เราลง Con ถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญเลยนะครับเพราะว่าทุกๆ1แต้มของ Con เนี่ยเราจะได้ถึง50น้ำหนักที่เราสามารถบรรทุกเพิ่มขึ้นได้ฉะนั้นยิ่งเราสามารถอัพไปได้เยอะแน่นอนนะครับน้ำหนักที่เราจะแบกได้ก็จะเยอะพลังป้องกันก็จะเยอะขึ้นแล้วก็ฟื้นฟู SP ก็จะได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะโดยพื้นฐานเราจะแบกน้ำหนักไม่เกิน 49% อยู่แล้วเพราะว่าถ้าถึง 50% ปุ๊บพวก HP พวก SP นะครับก็จะไม่รีฉะนั้นเราจะเน้นหลักๆไปที่ Con ส่วนถ้าใครอยากจะเพิ่มแต้มพิเศษเนี่ยเขายังมีในส่วนของ Elixir อันนี้โดยส่วนมากแล้วเราจะได้รับจาก quest หรือเราไปลงด่านกำจัดมอนนะครับก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับ Elixir บริสุทธิ์เราก็ต้องพยายามเก็บ quest ตามที่เขากำหนดนะครับเพื่อให้ได้รับขวดหรือจะเป็นในส่วนของการบรรลุระดับเลเวลถึงค่าความสำเร็จจากตรงนี้ก็จะได้รับขวด Elixir บริสุทธิ์มาหรือจะเป็นพวกเศษนะครับอาจจะได้มาหลังจากที่เราตีบอส monster ตามต่างๆตามที่เขา มีขึ้นให้เราไปตี จากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการสร้าง เขาจะอยู่ในเมนูอื่นๆ และเลือกในส่วนของของใช้นะครับ ก็จะเป็น Elixir แบบนี้เนี่ยเราสามารถหาผงพวกนี้นะครับ อย่างสุสานใต้ดินตีมาแล้วก็สร้างเป็นขวด จากนั้นเนี่ยก็มาสร้างเป็น Elixir แบบนี้นะครับ มันอาจจะหายากหน่อย แต่แน่นอนนะครับ เราจะใช้ได้ไม่เยอะดูผลลัพธ์นะครับ อันนี้ก็คือล้มเหลวนะ ล้มเหลวเราจะได้ของคืนมา แล้วเราก็ทำการสร้างอีก คืออัตราความสำเร็จเนี่ยจะอยู่ที่ 15% เท่านั้นนะครับ ต่อให้เรามีเยอะเราก็ต้องลองเช็คดูก่อน นะครับ กดดู ล้มเหลวนะครับ ได้กลับคืน ประมาณนี้ มันไม่ได้สร้างติด 100% นะครับ ล้มเหลว 3 ครั้งนะครับ สุดยอดความสำเร็จ 0% นะครับ ก็กดไป ไม่รู้จะติดด้วยหรือเปล่านะครับ ของผมก็จะหมดแล้ว น่าจะสร้างได้รอบนี้แล้วก็อีกรอบหนึ่งกดไป ล้มเหลวนะครับ กดไปทีหนึ่ง เนี่ยแหละครับ Elixir การสร้างไม่ง่าย เสียงแบบนี้ล้มเหลวนะครับ เดี๋ยวต้องไปหามาต่อเพื่อที่เราจะได้สามารถทำการ craft หรือสร้างต่อได้นะครับ เราก็จะได้มี Elixir มาใช้เพื่อเพิ่ม point หรือ status จากตรงนี้นะครับ หลักๆดาบโล่นะครับ ให้เน้นไปทาง Con ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะคุ้มค่าแบกน้ำหนักได้เยอะเพิ่มพลังป้องกัน INT เราไม่สนอยู่แล้ว AGI เราก็ไม่ได้สนนะครับ เพราะว่าเพิ่มความไวในการตีน้อยเราไปกินยาแบบนี้ยังเพิ่มเห็นผลมากกว่าอันละ 30,000 กว่าเท่านั้นด้วยนะครับ หรือก็ไป Vis นะครับฟื้นฟูเพิ่ม damage skill อะไรประมาณนั้นยังคุ้มค่ามากกว่าอีกนะครับ ก็ part นี้มาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับค่า status ของดาบโล่แล้วก็แพ็กเกจที่เพื่อนๆควรที่ต้องไปจัด ถ้าเป็นสายสุลต่านเติมแล้วเติมอีกก็ไปจัดไปโดนกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับ